สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ ค่ะ น้องใบบุญของเรานะคะ นั่งเล่นนะคะ โอ้นอนลงแล้วนะคะ นี่น้องจะนั่งเล่นประมาณนี้นะคะ จะนั่งดูดนม นอนลงอีกแล้วนะคะ นี่ตะมุตะมิอยู่ตรงนี้ขี้เกียจมากเลยนะคะ จะตื่นก็ไม่ตื่นนะคะ จะลุกก็ไม่ลุกนะคะ ตอนนี้ลุกแล้วนะคะ ใบบุญ หันมาเลยนะคะ ได้ยินเสียงเรียกชื่อหันมาเลย เป็นไรลูกตอนเพิ่งตื่นเหรอคะ นี่วันนี้อากาศเย็นนะคะ เหมือนจะฝนจะตกนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ แม่ขาฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ ไหนหวัดดีจ้าทำไงลูกหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าก่อน หวัดดี <laughs> ไม่หวัดดีเลยนะคะ เพิ่งตื่นนอนนะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะตื่นนอนเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะทำอะไรอยู่นะคะ ฝนจะมาแล้วพ่อใหญ่ ตอนนี้อากาศครึ้มนะคะ เหมือนจะฝนตกแล้วนะคะ นี่พ่อใหญ่ขุนช้างของเรายืน อยู่ตรงนี้เองนะคะ ตอนนี้ก็ปรับที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานฝนตกหนักก็เลยแฉะหน่อยนะคะ ตอนนี้เอาดินเอาอะไรมาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูไปดูพี่เกดนะคะ ดูน้องการะเกดก่อนนะคะทำอะไรอยู่ เนี่ยบรรยากาศของเราวันนี้เหมือนจะฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนกำลังจะรินลงมาแล้ว อากาศที่สวนช้างวังทองของเราค่อนข้างจะเย็นสบายหน่อยค่ะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยต้นไม้เคี้ยวชอุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบัวตองด้วยนะคะ นู่นบัวตองอยู่นู่นนะคะ อยู่กับแม่มุกอยู่กับแม่หญิงการะเกดอยู่ทางโน้นเลยนะคะ เดี๋ยวควานหมวยจะพาเดินชมธรรมชาตินะคะวันนี้ เนี่ยค่ะเดินชมสวนช้างของเรานะคะ บรรยากาศ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้เยอะนะคะต้นยางพารานะคะ นี่น้องบัวตองอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับทองดีแล้วก็แม่มุกนะคะ ดำมาทำไมมาเป็นเพื่อนแม่เหรอ นี่น้องบัวตองของเราอยู่ตรงนี้เอง บัวตอง วันนี้ถ่ายให้รับชมกันนะคะเวลาตอนบ่ายๆนะคะ นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ บัวตองสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าที่สวยนะลูกเร็ว ดีจ้าก่อนจ้าแม่ๆก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าขาด้วยลูกขาด้วย ต้องควานต้องลบขาไว้นะคะเพราะว่าควานไม่อยู่นะคะ ออกไปหาอาหารแล้วนะคะ ไปตัดสับปะรดนะคะเพราะว่าสับปะรดหมดนะคะ นี่สับปะรดอยู่ตรงนี้หมดแล้วตอนนี้ควานก็ไปตัดสับปะรดแล้วนะคะ สวัสดีจ้า เราพ่อก๊อฟมาก่อนลูกสวัสดีจ้า ไหนสวัสดีจ้าทำยังไงคะสวัสดีจ้า สวัสดีกวักต่ำๆนะ สวยๆอ่ะลูกกวักสูงๆสูงๆจ้าสูงๆโอเคสูงกวักด้วยกวักด้วยสวัสดีจ้า จ้านี่ขวัญกบยังไม่มานะคะให้ขวัญกบมาก่อนเดี๋ยวขวัญกบจะดูแลความสะอาดแล้วก็ให้อาหารนะคะ เดี๋ยวน้องนะคะหน้าตาเริ่มสวยอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นดูนะคะ แม่มุกก็อยู่ตรงนี้นะคะ อู้ทำไมการะเกดไม่เหมือนเขาเลยลูกทำไมเล่นดินแรงแท้ นี่คือแม่มุกของเรา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้เมื่อวานน้องบัวตองมาตรงนี้สุดท้ายจะแฉะอะค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักโอ้ดูพี่เกดเล่นโคลน <laughs> ดูน้องการะเกดของเรานะคะดูไม่เป็นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับปะรดให้ก่อนนะคะสับปะรดทั้งหญ้านะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อาหารการกินนะคะเยอะแยะเลยนะคะ กินเป็นเวลาแล้วให้กินเป็นเวลานะคะ แต่ช้างของเรานี่รู้สึกว่าจะกินทั้งวันนะคะ เกดทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วลูก โอ้ยน้องเกดขุดหลุมนะคะ ดู <laughs> หน้าตา ดูหน้าตาน้องการะเกดจำไม่ได้นะคะ ทำไมมอมแมมขนาดนี้ เหมือน โอ้ทำไมเหมือนน้องใบบุญจังเลยเนี่ยเล่นดินเล่นโคลนโอ้ยน้องเกดเอ้ยเกด ขุดลงมาเล่นหมดเลยนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักก็เลยมีน้ำขัง น้องเกดของเราขุดเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะคะดูตรงน้องเกดขุดนะคะ นี่เต็มที่เลย <laughs> ขุดจนโอ้ขุดจนเป็นหลุมเลยนะ <laughs> นึกว่าขุดอะไรอย่างนี้นี่เกดทำไมมันเป็นหลุมอย่างนี้อะลูกโอ้ยน้องเกดของเราขุดเต็มที่เลย ดูนะคะ ทำไมขุดแรงแท้ลูก เป็นขุดเป็นหลุมเลยนะคะโอ้น้องเกด นี่สภาพก็เป็นแบบนี้นะคะ ดูรูปร่างน้อง <laughs> หน้าตามอมแมมยังกะ โอ้ยเกดเอ้ยทำไมเล่นขนาดนี้ลูก ก็ท่าทางเหมือนจะฝนมาอีกแล้วนะคะนี่มืดมาอีกแล้วนะคะ นี่ <laughs> เส้นผมดูนะ เล่นมอมแมมเห็นแต่ลูกกระตานะคะ <laughs> เกด ดูน้องกาลเกตของเราทำไมเล่นแรงขนาดนี้นี่ ปะโคลนเอาซะเต็มที่เลยนะคะคืนนี้น่าจะ ฝนอีกนะคะน้องเกดเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะคะขุดเต็มตัวไว้ก่อนพอกโคลนไว้นะคะไม่ให้ยุงมากัดไม่ให้แมลงมากัดนี่ ดูนะคะร่างกายของน้องตอนนี้ <laughs> อ้วนนะคะอ้วนมากนะคะ ค่ะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้คลิปของเราด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ควานหมวยด้วยนะคะ วันนี้ควานหมวยก็มาถ่ายให้ชมกันนะคะว่าน้องช้างกันตอนบ่ายๆจะอยู่กันยังไงนะคะ นี่ ที่ไหนก็ควานก็จะเอาอาหารมาให้รับประทานแล้วนะคะ เป็นอาหารตอนเย็นนะคะ กินเยอะอยู่ท้องน้องนะคะ <laughs> เนี่ยช้างมีความสุขนะคะได้กินอิ่มได้เล่นได้นอนได้ คลุกคลีกับดินนะคะได้กินดินบ้างนะคะก็จะทำให้น้องเขา มีความสุขแล้วก็อ้วนอย่างนี้นะคะอิ่ม อิ่มทุกรสชาติไปเลยเนาะเกดเนาะ อร่อยแล้วลูก อร่อยมากเลยเห็นแต่ลูกกระตานี่จำน้องกาลเกตไม่ได้เลย เดี๋ยวควานต้องขออนุญาตทำความสะอาดนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ให้เรากดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรอดพ้นจากภัยโควิด-19 นะคะโรคระบาดนะคะ ให้รอดพ้นทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ